อ่ะ คลิปพลังงานพันธะขอมาอีกรอบ อันที่แล้วเสียงหายนะคะ มาดูกันที่ความยาวพันธะก่อน เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันใช่ปะ เราจะมีพันธะ covalent เนี่ยแบบเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ และพันธะสามใช่ไหม ปกติก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เราจะเพิ่ม อ่า resonance เข้าไปด้วยนะคะ resonance จะเป็นอะไรก็คือพันธะที่มีพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวเนี่ย แล้วก็อิเล็กตรอนสามารถวิ่งสลับไปมาระหว่างพันธะได้ใช่ปะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ฉะนั้น เอ่อ คุณสมบัติของเขาอ่ะก็จะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างพันธะคู่กับพันธะเดี่ยว อ่ะ ก้ำกึ่งระหว่างพันธะคู่กับพันธะเดี่ยว เรามองผิดอัน เออ สมบัติเขาก็เลยอยู่ระหว่างพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวนี่แหละ ก็อยู่ตรงกลางนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเทียบความยาวพันธะนะ ดูเรื่องความยาวพันธะก่อน ถ้า C จับกับ C ตัวตัวอย่างเนาะ เป็นพันธะเดี่ยว พันธะเดี่ยวเนี่ยมันก็มีแรงยึดเหนี่ยว เป็นพันธะเดี่ยวอะเนาะ <laughs> ถ้าเทียบกับพันธะคู่แล้วเนี่ย ไอ้พันธะเดี่ยวเนี่ยมันก็จับกันแบบหลวมๆกว่าใช่ไหม มันก็จะมีความยาวพันธะเนี่ยยาวกว่า แล้วก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ ถูกปะ อันนี้ก็จะสั้นสุด ฉะนั้นแนวโน้มของความยาวพันธะใช่ปะ ก็จะเป็นแบบนี้ อูส อันนี้ยาว อันนี้สั้น เห็นไหม ทีนี้ถ้ามาดูพลังงานพันธะ มันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าสมมติมันจับกันห่างๆใช่ไหม ไอแรงยึดเหนี่ยวมันก็จะน้อย เวลาเราจะสลายพันธะตรงเนี้ย เราก็ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ในขณะที่ว่าถ้ามันจับกันเยอะขนาดนี้เป็นพันธะสาม เราจะต้องสลายทั้งสามพันธะ เราก็ต้องใช้พลังงานมากกว่า ถูกไหม แนวโน้มของพลังงานพันธะก็จะเป็นแบบนี้ อืม อันนี้ก็จะใช้พลังงานมากกว่า ส่วนอันนี้ก็จะใช้พลังงานน้อยกว่า เบอร์บางทีเขามีแบบออกสอบเนาะ หรือเวลาออกสอบอ่ะ เขาจะชอบออก resonance ออกมาด้วยนะคะ ก็เลยเอามารวมไว้ในนี้ จะได้รู้ว่ามันจะอยู่ระหว่างประมาณไหน สำคัญคือว่าเขียนโครงสร้างได้ไหม เพื่อจะรู้ว่ามันเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือว่าเป็น resonance หรือว่าเป็นพันธะสามอ่ะ อันนี้คือประเด็นเรื่องงานเขียนโครงสร้างด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณกันดีกว่า อันนี้ก็ออกสอบบ่อยเหมือนกัน เวลาคำนวณพลังงานพันธะเนี่ย เราก็จะต้องใช้ Data ที่เขาให้มาว่าไอ้พลังงานพันธะเฉลี่ยของแต่ละพันธะเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ ขอลบ ขอลบแบบนี้ อ่า ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ย ใช่ปะ เอ่อ เวลาเราดูพันธะ เราก็จะต้องดูแบบพันธะเนี่ยต่ออะตอมไหนกับอะตอมไหนแบบเนี้ย เนี่ยก็คือวิธีการดู ฉะนั้นถ้าเราจะเลือกใช้พลังงานพันธะก็ต้องใช้เลือกใช้ให้ถูกว่ามันเป็นของใคร วิธีการสมมุติอันนี้เราการออกสอบบ่อย การเผาไหม้ เราก็ต้องเขียนสมการเผาไหม้ได้ด้วยเวลาเผาไหม้เราต้องใช้ออกซิเจนใช่ไหม อ่ะ อันนี้เชื้อเพลิงของเราก็คือมีเทน มีเทนคือ ซี เอช สี่ ใช่ป่ะ ซี เอช สี่ ก็มี C สี่ ตัว C ต่อกับ S สี่ ตัวแบบนี้ โอ๊ย เขียนสมการก่อนดีกว่า สมการ ซี เอช สี่ ใช่ป่ะ เผาไหม้กับออกซิเจนนะคะ เผาไหม้ได้อะไร ได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ จำไว้นะ จำไว้ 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 จำไว้ให้ดี อ่ะ ทำไมมันต้องได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ก็มันมี C ตรงนี้เนาะ แล้วมันก็มีไฮโดรเจนด้วยนะ มันก็ต้องได้ตรงตัวนี้นะ อ่ะ ดูสมการค่ะ วิธีการดูสมการก็คือทำให้อะตอมสองข้างมันเท่ากันใช่ไหม เช็คทีละตัวแล้วมี C กี่ตัว มี C หนึ่งตัว ฉะนั้นตัวนี้ก็ใส่หนึ่ง หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ ถูกปะ เรามีไฮโดรเจนกี่ตัว เรามีสี่ อันนี้มีแค่สอง เราก็ใส่เลขข้างหน้า ใส่เลขข้างหน้าได้อย่างเดียวนะ ห้ามไปใส่เลขห้อย เลขที่อื่นไม่เอา ใส่ข้างหน้าโมเลกุล ให้รู้ว่าทั้งหมดเนี้ย มันมีทั้งหมดอยู่สองตัวประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ถ้ามันมีสองตัว ตัวหนึ่งมันมีไฮสองตัว มีสองตัวก็มีไฮโดรเจนอยู่สี่ตัวเท่ากันแล้วนะ โอเคปะ ทีนี้มาดู O O ตัวนี้มีสองตัว ตรงนี้ก็มีสองตัว ถูกปะ รวมกันเป็นสี่ตัว ฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่เลขอะไร เลขสอง จะได้เป็นสี่ อ่ะ พอดีใช่ปะ เริ่ม เริ่มต้นที่ดุลสมการนะ เขียนสมการดุลสมการ แล้วเราจะไปคำนวณพลังงานพันธะ คุณต้องเขียนโครงสร้างมันออกมาให้ได้ ถ้าคุณเขียนโครงสร้างไม่ได้ คุณก็นับพันธะไม่ได้นะคะ นี่ อย่างนี้จะถือว่ามีพันธะกี่พันธะนับยังไง นี่มีอันนี้หนึ่งนะ เวลานับพันธะต้องนับต้องขีดใช่ป่ะ มี C ต่อกับ H หนึ่งอัน อันนี้ก็ C ต่อกับ H อีกหนึ่งอันนะ รวมทั้งหมดมีทั้งหมดกี่อัน สี่อัน ให้เขียนแบบนี้ มีสี่พันธะ C ต่อกับ H สี่อันแบบนี้นะ แล้วก็ อ่ะ ไม่ใช่เท่ากับ บวก อ่ะ เราจะแบ่งครึ่งเนี่ย แบ่งครึ่ง อันนี้โครงสร้างเป็นไง โอ สอง เป็นพันธะคู่ถูกปะ แล้วมันมีทั้งหมดสองตัว สองตัว ใช่ปะ เราก็เขียนแบบสอง O double bond นะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้าง เขียน บอกให้เขียนต้องเขียน ก็พอคนไม่เขียนแล้วก็ชอบลืมไง เออ ใช่ป่ะ อันเนี้ยมีกี่พันธะ มี C double bond O เนี่ย อยู่สองพันธะนะ เออ ถ้าไม่เขียนแล้วก็ชอบหลงอ่ะ สอง C double bond O นะคะ บวกกับน้ำ เขียนค่ะ เขียน <laughs> ได้โปรดเขียนนะ ถ้าไม่เชี่ยวชาญเขียนเถอะ แล้วก็นับมีสอง มีสองถูกไหม แต่เรามีแบบเนี้ยสองอันถูกปะ เออ เวลาเราเขียนเราเขียนสองคูณกับสอง โอ เอช แน่แบบนี้ อ่า รวมกันเป็นสี่แหละ แต่ว่าเขียนให้ดูให้รู้ว่ามันมาจาก มาจากสองอันนี้ ก็คืออันนี้ถูกปะ แล้วมาคูณด้วยสองข้างหน้า จับเข้าไปอีก คูณเข้าไปอีกนะ ทีนี้มาดูใส่เลขดีกว่า ใส่พลังงานพันธะ อันนี้ C C H C H อยู่นี่นะคะ สี่หนึ่งสาม สายไป สี่หนึ่งสาม คูณกับ สี่ แล้วก็คือปากกากับมั่วซั่วตัวเหล่ไปเลย <laughs> O double bond O อยู่ไหนเอ่ย นี่ สี่เก้าแปด อ่าฮะ ฝั่งนี้ สอง C double bond O อยู่นี่ แปดศูนย์แปด เอ้ย แปดศูนย์สี่ <laughs> แล้วก็ O H O H อยู่นี่ค่ะ สี่หกสาม สี่หกสาม ขอแยกคูณสี่ไปเลยนะ โอเค ยังแบ่งฝั่งเหมือนเดิมนะ ทีนี้หลักการก็คือว่า คุณจะต้องสลายอันนี้ออกเป็นอะตอมก่อน มี C บวกกับ สี่ ไฮโดรเจน บวกกับ ซี โอ แล้วก็เอาไปรวมร่างใช่ไหม ให้มันเป็นพันธะออกมาแบบนี้แบบนี้ ฉะนั้นอันเนี้ยคุณต้องสลายพันธะก่อนถูกปะ ต้องสลายก่อน ต้องใช้พลังงานในการสลายพันธะ ใช้พลังงาน สลายพันธะ แสดงว่ามันต้องดูดถูกปะ ดูด ดูด เป็นเครื่องหมายบวก แล้วเวลาสร้าง สร้าง พันธะ นะ อะตอมก็จะเสถียรขึ้น พลังงานก็ลดต่ำลง นะ สร้างพันธะ ก็จะคายพลังงาน คายพลังงาน เป็นเครื่องหมายลบ โอเคไหม อ่า ดูดคาย อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ มีคำศัพท์ใช่ป่ะ ให้ท่องก่อนก่อนนะนะ สร้าง คาย สลาย ดูด ไม่รู้ชอบไหม <laughs> ใครชอบก็ท่อง อืม แต่เราก็ท่องเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ โอเค มาต่อกันดีกว่า อืม คิดเลข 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 นะ อันนี้ สี่สามสิบสอง ใส่สองจุดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เป็นห้า สี่สี่สิบหก บวกกับ สองแปด สิบหก ทดหนึ่ง สองเก้าสิบแปด เป็นสิบเก้า ทดหนึ่ง สองสี่แปด เป็นเก้า เห็นไหม บวกกัน เท่ากับ สอง หกแปด เก้า บวกห้า เป็นสิบสี่ ทดหนึ่ง เก้า บวกหก เป็นสิบหก อ่า ทดหนึ่ง เป็นสอง อันนี้เราใส่เครื่องหมายบวกไปก็ได้นะ ถ้าชอบเทคนิคนี้ก็เอาไปนะ ดูเป็นบวกใส่เครื่องหมายบวกไป ฝั่งนี้คิดเลขคิดเลข สองสี่แปด ศูนย์ สองแปด สิบหก บวกกับ สี่สามสิบสอง ทดหนึ่ง หกสี่ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้า ทดสอง สี่สี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า คิดถูกปะ ไม่ถูกแย้งมานะ <laughs> อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ ศูนย์ทดหนึ่ง ศูนย์บวกห้า เป็นหก อ่ะ แปดหก เป็นสิบสี่ ทดหนึ่ง เป็นสาม อันนี้ใส่ลบ นะ เออวิธีการดูถ้าไม่ดูเครื่องหมายเนาะก็ดูว่าฝั่งนี้มันเป็นดูดใช่ไหมดูด สองพัน กว่า กับคาย สามพัน กว่า ใครเยอะกว่ากันเยอะกว่าก็ เป็นอันนั้นแหละ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยา คาย พลังงานถูกไหมเพราะฝั่งคายมันเยอะกว่า แต่ถ้า ดูเครื่องหมายก็ดูว่าเฮ้ยอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ สุดท้ายแล้วอ่ะเอามารวมกันอ่ะมันก็จะเหลือลบถูกปะเป็นเครื่องหมายลบก็เป็นคายนั่นแหละ คายเท่าไหร่ก็เอามาลบกันค่ะ ขออนุญาตตั้งเลข เดี๋ยวลบผิด สี่แปดอะ ลบกัน อันนี้ยืมมาเหลือห้า นี่สอง นี่เหลือหนึ่ง ยืมมา หก เป็นแปดใช่ปะ ก็เป็นคาย แปดร้อยสอง กิโลจูลโอเค สำหรับหนึ่งโมลนะ แต่ถ้าโจทย์ถาม สองโมลสามโมลก็คูณไปนะคะ ดูยังไงหนึ่งโมลเอาตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะก็เป็นหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าเราดูสมการแล้วเราทำตรงนี้เป็นสองอะก็ต้องหารออกโอเคไหม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ลองทำดูถ้าอยากให้ทำตัวอื่นให้ดูหรืออะไรยังไงก็ บอกได้